ดูก่อนนี้ก่อนเชิญฟังก่อนโดนนางพิมพา ปางเมื่อสีทัตถา จากพิมพานี่ไปบวช
โอ้
บูมาบวชคักบวชแน่แต่ว่าแม่นแถวออกเบิดสมองมันติ
โย
พิมพา แสนเจ็บปวดเลยหาเก็บขวดเลยขนมไข่ขี้จื
โอ้ยอีหามเอ้ยสารพันบ้านมึงติหาเก็บขวดแรกขนมไข่ขี้เกียจ
ก็สิแค่ก็ให้มันแตกใช่สนามอยู่ด้วย
ยายไฟเจ้าบ่เข้าใจขยะซุมือนี่มีราคาจะสิถิ่มซุ่มทีซุ่มหา เออ เจ้าก็ได้
ขอยบ่ได้ว่าจุดนั้น
ว่าจุดใดสัตว์
คันสิว่าก่อนนั้นเก็บขยะกะว่าไปพุทธประวัติกะว่าไปอย่ามาปนกัน
โอ้ติ